ที่ดินแปลงนี้นะครับใช้งบเพียงแค่ 650,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับที่ดินที่ติดถนนลาดยาง แล้วก็ถมเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถปลูกสร้างบ้านได้เลยทันที ข้างหน้าเนี่ยมีไฟฟ้ามาแล้ว แล้วก็ไฟสว่างสองทางเป็นของหลวง เห็นเพื่อนบ้านใช่ไหมครับ ออกไปเนี่ยประมาณราวๆ150 เมตรนะครับ อันนั้นคือเส้นถนนทางหลวงชนบทแล้วนะครับ และแปลงเนี่ยมันเป็นตัวโฉนดนะครับทำการรังวัดสอบเขตเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราล้อมรั้วตามแนวขอบเขตเลย แปลงนี้เนื้อที่ 343 ตารางวานะครับติดถนนลาดยาง แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านหลายหลังคาเรือนเห็นไฟสว่างสองทางเข้าไปใช่ไหมครับ ข้างในมีบ้านคนอยู่อีกเยอะนะครับ แล้วก็ที่เห็นขุดๆเนี่ย อันเนี้ยคือตอนเนี้ยมันมีท่อน้ำประปาภูมิภาคนะครับเขากำลังขยายเข้ามาผ่าน ตรงด้านเนี่ยมันจะเป็น 2 ระบบมีทั้งน้ำประปาหมู่บ้านแล้วก็น้ำประปาภูมิภาค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่อยากได้ครบตอบโจทย์นะครับ เป็นที่ดินที่แบบไม่ต้องถมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม เป็นโฉนด มีไฟฟ้ามีน้ำประปาดีๆนะครับ แปลงนี้ 343 ตารางวา ราคา 650,000 พร้อมโอนเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ มาเดี๋ยวตามเข้ามาดูกันเนี่ยจะเห็นเลยว่าเนี่ยเขาเพิ่งจะมีการขุดนะครับ เอาท่อประปาภูมิภาคฝั่งด้านหน้านะครับ ที่ดินเนี่ยมันก็จะเสมอกับถนนลาดยางสูงกว่าหน่อยนึงนะครับ มาข้างในแปลงเนี่ยทีแรกตั้งใจกะไว้ว่าจะมาตัดแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นโล่งๆ แต่พอดีว่าน้องๆเขาเนี่ยทำงานกันไม่ทันก็เลยยังไม่ได้เข้ามาตัดให้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาเคลียร์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ แนวเขตอยู่ตรงด้านนี้ครับจะเป็นแนวรั้วลวดหนามล้อมเอาไว้รอบเลยนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยมันจะสูงกว่าแปลงของเพื่อนบ้านเพราะว่าเพื่อนบ้านเขาเป็นแปลงแบบเดิมๆใช่ไหมครับเขาทำนากันแต่เป็นลักษณะของนาปีนะครับ แต่แปลงเราเนี่ยก็ถมขึ้นมาเพื่อให้ปลูกสร้างบ้านได้ เราจะได้วิวเขาแบบนี้นะครับ เห็นวิวเขาใช่ไหมครับ แล้วก็เนี่ยครับเพื่อนบ้านข้างในตรงด้านเนี่ยก็อีกหลายหลังคาเรือนเลยนะครับ แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่พอเหมาะกับการปลูกสร้างบ้านนะครับ เนื่องจากว่าแนวรั้วเนี่ยครับมันจะอยู่ด้านหลังตรงด้านนี้ แปลงนี้หน้ากว้างติดถนนลาดยางประมาณ 26 เมตร ลึกเข้ามาถึงด้านในเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณสัก60 เมตร โดยประมาณได้นะครับผม ตรงด้านนั้นมีร้านค้าร้านขายเห็นไหมครับตรงนั้นร้านค้าอยู่ตรงแนวริมถนนใหญ่นะครับ แล้วก็แถวเนี้ยมีเพื่อนบ้านนะครับ ข้างหน้าตรงด้านนั้นนะครับ ก็เป็นเพื่อนบ้านที่เขาทำบ้านสวนเอาไว้นะครับเผื่อใครที่กำลังมองหาที่ดินอยู่นะครับ แปลงนี้ตั้งอยู่ในเขตของตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับผม แล้วก็เป็นเส้นทางที่อยู่ทางฝั่งขาเข้าสวนผึ้งด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าแปลงนี้ครับไปอบตไปเซเว่นเนี่ยประมาณราว3-4 กิโล แต่ถ้าเกิดจะไปตลาดจอมบึงนะครับผมห่างจากที่นี่นะครับประมาณราว6กิโลนะครับ มีโรงเรียนนะครับ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงขั้นมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบาย โรงพยาบาลก็จะอยู่ในตรงใกล้ๆกับตลาดจอมบึงนะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับ ก็จะมีช่องทางติดต่อนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นใต้ล่างนี้ครับ